ครับ ก็มาดู วันนี้จะตัดเทปใสโดยไม่ต้องใช้กรรไกรนะครับ โดยใช้อันนี้ครับ เป็นตัวตัดที่แถมมา มาดูวิธีการครับ เริ่มแรกครับ เทปใสเป็นแบบนี้ เอา มันจะมีขาสองขา ก็เอาใส่ ประกบแบบนี้ แล้วก็หักขามันเข้าไป บีบ ฝั่งนี้ก็บีบ บีบไม่ต้องแน่น ให้เลื่อนได้ครับ เลื่อนได้ มาลองทดสอบ ติดก็ติดธรรมดาครับ เวลา จับตรงนี้ครับ มันจะเลื่อนได้ เลื่อนไป ติด เห็นไหมครับ เวลาตัดก็แค่บิดลง ได้ใช้ได้ผล ใช้งานจริงนะครับเนี่ย เราก็ติดไป ก็จับตรงนี้ครับ จับตรงเหล็กมัน ก็ดึงไปเลย พอพันเสร็จเราก็ตัด เวลาตัด บิดอันนี้ลงครับ เห็นไหมครับ บิดลง นี่ได้แล้ว ใช้ดีครับ ใช้งานได้